ลมเย็นเห็นไหมลมเย็น
โอ้ลมเย็นจังเลยเหมือนปั่นจักรยานเลยลูก โอ้นี่ไงอุ้ยเอาก้าดูดิท้องฟ้าสีอะไร
อืม
ท้องฟ้าสีอะไร
เดี๋ยวติ ดใจเดี๋ยวจะร้องมาอีก
อุ้ยท้องฟ้าสีอะไรเฮ้ยมันเท่มากเลยนะเนี่ยดูสิ
ใช่ เขาต้องให้เดินสักแป๊บหนึ่ง
มีแพะไหมมีแพะไหมเอาก้าเห็นแพะเปล่า
อุ๊ยแพะอยู่ข้างหน้าตัวดูดิ
อุ้ย เอาก้าดูแพะสิ
อ่ะบ๊ายบายป๊าป๊าก่อน
ไปเร็ว
บ๊ายบายป๊าก่อนเลย
ทางนี้ออก้าทางนี้ลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายเห็นไหมติดใจแล้ว นี่ไงแม่เดินอยู่ด้วยเอาไปดูแพะกันนะ เห็นไหมมาร้องเล่ย
นี มาร้องด้วย พี่กับพี่กับ
เอามาร้องยังไงมาร้องยังไง มา
พี่กับพี่กับพี่กับ
โอเคไปด้วยกัน
ไปลุย
นี่ไงไปหายายแล้วเราเดินไปหายายกันนะ
นี่ไงแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ พี่กับพี่กับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงยาย
นี่มาร้องยังไงลูก
อ่า
นี่เดี๋ยวเราไปหากัน
นี่ไงเราไปหายายแล้ว
ไปหากันว่ายายอยู่ตรงไหน
โอ้โหสนุกกว่าม้าหมุนอีกนะเนี่ย
สนุกกว่าม้าหมุนอีกนะเนี่ย
สนุกไหมครับ ไปดูกันว่ายายอยู่ตรงไหนเราไปช่วยกันหายายกันก่อนนะ
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยลูก
เดี๋ยวไปชวนยายขี่ด้วยนะโอเคไหม
เก่งมากเก่งมาก
ยายขี่เป็นไหม
นั่นไงไปหายายแล้วไปหายายแล้ว
ยายขี่ไม่เป็นอ๋อข้าขี่เป็นคนเดียวเลยเหรอ
มากเก่งมาก
ให้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูป
นี่
โอเค
อ่ะ